สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 101 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนแอดไลน์ไม่ได้ แคปหน้าจอและสแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ชมรูปภาพของดีของเด็ดช่วงท้ายคลิปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 500 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 500 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจากอันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นซองค่ะ เป็นซอง ซองคืออะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยมันเป็นขนๆแบบเนี้ยนะคะ เป็นเครื่องรางแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นซองนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ สายเครื่องรางนี่น่าจะรู้จักนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะ 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นปลาตะเพียนค่ะ เป็นปลาตะเพียนด้านล่างเป็นหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจง เลี่ยมกรอบเก่ามาแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยๆนะคะ มาพร้อมเหรียญนะคะ ปลามาพร้อมเหรียญเป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะ 500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเต่าค่ะ เป็นเต่าหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เนี่ยได้มา2องค์แบบนี้นะ องค์สีออกเหลืองๆทองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นผิวสีแดงๆแบบนี้นะคะ เริ่มจากองค์ผิวสีทองๆเหลืองๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมานะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ 500 บาทนะคะ รายการที่2ค่ะเต่านะคะ รายการที่2เป็นสีผิวแดงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยม ไม่รู้ว่าเลี่ยมกรอบอะไรมานะคะ ไม่มีกรอบพลาสติกติดมานะ เป็นแบบนี้นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม มีรอยจานทั่วเหรียญเลยนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเลี่ยมเหมือนกันค่ะ มาพร้อมเลี่ยมไปพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ พร้อมขึ้นคอได้เลยเนี่ยนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม แบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพมาแบบนี้เลย 500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเบี้ยค่ะ เบี้ยเลี่ยมมาแบบนี้นะคะ เบี้ยเลี่ยมมาแบบนี้นะ นี่นะคะ ฟองน้ำด้านในนี่จะเก่าๆหน่อยนะคะนี่นะ500 บาทนะคะ เป็นเบี้ยนะคะ เป็นเบี้ย500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ25 ศตวรรษค่ะ เหรียญ25 ศตวรรษ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เก่าๆเลยนะคะ เหรียญ25 ศตวรรษ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดใบลานค่ะ รอยจานรอยอักขระอะไรเนี่ยทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ถักเชือกมาเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่นะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบแบบเล็กๆนะ ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นนะ เป็นแบบนี้นะคะ องค์เล็กๆ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชใบเสมาองค์สีทองๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเขาบอกว่าเป็นลายผ้ามุ้งนะ แบบเนี้ยนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์สีทองๆแบบนี้นะ500 บาทรวมส่งนะคะ พี่ๆขา รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อชิน เก่าๆเลยนะคะ มเหสวนนะคะ เก่าๆเลยนะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เบตง หลวงปู่ทวดเบตงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ข้างใต้มีเลขนะคะ956นะคะ956ข้างใต้นะคะ แบบนี้นะคะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ไม่ทราบปีนะคะพี่ๆค่ะ ไม่ทราบปีดูไม่เป็นนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่นะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย มีรอยจานนะคะ เหมือนพระพรหมนะ แบบนี้เลยนะคะ รอยจานทั่วเหรียญเลยนะคะ นี่นะ500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญกลมๆนะ ปี2460นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาเขียนว่าการแสดงกสิกรรมนะคะ มณฑลฝ่ายเหนือนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ 500 บาทนะคะ 500 บาท จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปของดีของเด็ดแล้วนะคะ ถาดนี้นะ องค์ละ 1,500 ค่ะ องค์ละ 1,500 เริ่มจากนะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆพลาสติกมาแบบนี้นะคะ มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็มีดนะคะ มีมีดนะ มีดหลวงพ่อเดิมค่ะ แบบนี้เลย มีจีวรอะไรนะ แบบนี้เลยนะคะ 1,500 ค่ะ เซตนี้เลยนะ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะ เซตนี้นะ 1,500 ใหญ่เหมือนกันค่ะนี่ 1,500 นะคะ นี่นะ 1,500 รายการต่อไปเป็นปั้นเหน่งค่ะ ปั้นเหน่ง แกะหนุมานแบบนี้เลยนะคะ ลงยาแดงแบบนี้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ รัดลวดนะ เก่าๆนะคะ ดูความเก่ากันเอาเองนะ นี่นะ นี่นะคะ 1,500 นะคะ 1,500 อันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะคะ ปั้นเหน่ง 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นนี่เลย ถาดนี้นะคะ ถาดนี้องค์ละ 1,700 ค่ะ ถาดนี้องค์ละ 1,700 เริ่มจากนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้นะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆหน่อยนะคะ องค์นี้นะ นี่ค่ะ 1,700 นะคะ รายการต่อไปเป็นปากน้ำค่ะ ปากน้ำเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 1,700 นะคะ ดูคราบเก่าฝังเลยนะคะนี่ 1,700 นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ EP ที่ 101 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew หรือสายด่วน 0834374753 หรือสแกน QR code แคปหน้าจอเข้ามาสแกนได้เลยนะคะ ได้ชมของดีของเด็ดนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลย EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ